ครับผม จุดที่พอสิได้แบ่งนะครับนี่ครับพร้อมส่งแล้ว บ้านจับใส่ปอกขาอยู่ สายจวดครับ สายจวดมีเปอร์เซ็นต์สิเป็น <laughs> ผมหลงเสานะครับนกชุดนี่หลงเสา มีเปอร์เซ็นต์สิเป็นลูกแม่ ไอ้ น้องหวานเจี๊ยบนะครับแม่หวานใจ แต่ว่าผมสิใส่ห่วงสายจวดครับคู่ละ 3,000 ครับ ไผไว้ก็จัดไปครับ สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบไม่เกียมกีฬาต่อนกเขานะครับ วันนี้อีสานลานดินก็มีข่าวดีสิมาแจ้งนะครับ ลูกนกครับ พร้อมส่งครับ พร้อมส่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมาใส่ห่วงขานะครับ ลูกนกชุดนี้ ผม เขียนป้ายหน้าป้ายเพิ่นว่าเป็นลูก คู่เกิดพริกหวานนะครับเซเว่นคู่เกิดพริกหวาน แต่สงสัยผมสิลืมครับมันออกมามันบ่มีเสียนสอนะครับมันบ่มีเสียนสอ พอลูกนกชุดนี้นี่7 8 9ชุดนี่เสียนสอเสียนเอื้อกนะครับมันจะมีถูกโตทุกชุดนะครับ แต่ว่าผมย่านเป็นลูกแม่ หวานใจนะครับแม่ของหวานเจี๊ยบนะครับย่านเป็นแม่นั่นแหละ เบิ่งตาเบิ่งซ่องสีออก ตาออกสีเป็นตาดำ เบิ่งไงครับสมมติว่าเป็นลูก พายุสายจวดนะครับ มันจะเบิ่งไง แต่ชุดนี้ย่านเป็นชุดนั่นอยู่ <laughs> แต่ว่าเป็นอย่างครับมันหลงแบบนี้เดี๋ยวผมใส่เป็น ชุดราคาถือไข่ครับ ใส่ชุดเป็นราคาถือไข่ห่วงนะครับ เป็นห่วง30 31นะครับเนาะ ถ้าเป็นก็น่าจะเป็นตัวนี้ตัวแม่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ แต่ตามที่จับเบิ้ง ก้นกบหรือว่าเบิ้งหางนะครับเบิ้งอาจารย์สองท่านนะครับอาจารย์ครับเบิ้งหางครับ ผมว่าผูคู่ครับชุดนี้ นะครับแต่สิเป็นตัวหน่อยกับตัวใหญ่เนาะ สิเป็นผูคู่ ผมใส่ห่วงขาผมมักจะใส่ ตัวชุดนี้สิใส่ยากจังหน่อยเด้ออาจารย์ ผมสิใส่ทั้งใส่นะครับห่วงขาผมสิใส่ทั้งใส่แต่ว่าบางที่กับตาพอดีก็สิใส่กลับด้านตัวหนังสือนะอาจารย์เนาะ บ่ว่ากัน ครับโอ้ใส่ยากมันใหญ่แล้วผมจะมาใส่เพราะว่าปกติผมจะใส่แต่อยู่กับแม่มันนะครับ โอ้ใส่ยากครับ โอ้ ใส่ยากขนาดนี้อาจารย์ ได้เรื่องละเป็นเรื่องละ นกมันตัวใหญ่นะครับพ่อผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกพายุมั้งอะมันตัวใหญ่ครับ พอพายุนี่ใส่ใจลูกกับตัวใหญ่ครับ โอ้ใส่ยากครับ ใครเนี่ยมันเป็นนกน้อยเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ ใส่ยากครับ ใส่ได้แล้วครับ เต็มขาเลยครับใส่ยากครับอีสานลานดิน31นะครับตัวนี้ สารลานดิน31นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้โตหน่อยก็สิใส่ง่ายแล้วครับ ผมใส่ขาใส่นะครับเนี่ย เอาน้ำใส่นะอาจารย์ ใส่ยากครับผู้ใดคิดว่าสิถอดห่วงขากับตัดรถครับ <laughs> คันว่ามันเชี่ยงมันหยัง แต่ว่านกผมกัน ตัดห่วงขาออก ผมเหมือนเฉียดรับประกันทันทีเลยผู้ใดสิเฮ็ดเป็นสายไผก็ได้ นี่นิ้วก้อยไงครับนิ้วก้อยไงเห็นบ่ น้ำสบู่นะครับผมใส่น้ำสบู่ โอ้ใส่ยากครับ สิเป็นลูกพายุเหรออาจารย์มันตัวใหญ่ครับ แต่ว่าคันเป็นลูก เป็นน้องของหวานเจี๊ยบนี่ สังเกตไงครับคารมสิออกคารมปลาสำนวนปลาเหียกสับหนุนคู่นะครับ เหียกสับหนุนคู่ คู่อ่างหนุนอ่างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ชุดนะครับแต่ว่าผมบ่เปิดแบงค์นะครับ ผมบ่เปิดแบงค์ เพราะว่าคันผม แบ่งไปก็สิว่าผมแบ่งแพงนะครับผมแต่เฮ็ดเป็นนกต่อขายครับ เอาสิ ผมเปิดคู่ 4,000 ซ้ำลูก ซ้ำลูกแบบพริกหวานแม่เลี้ยวมาครับ ผมสิแบ่งให้2 ชุด แต่ว่ามัน ส่วนหลายมันจะบ่เป็น ลูกคู่อะครับมันจะเป็นลูกโทนนะ มันจะเป็นลูกโทนส่วนหลายเพราะผมบ่อยากแบ่ง คันเดี๋ยวคันมีลูกคู่เดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะครับเนาะแต่คันเป็นลูกโทนพอผมกับบ้านใดแม่ ชุดนี้นะครับนกแม่ชุดนี้ผมบ้านใดนะครับตัวหนึ่งอยู่น้ำอาจารย์ต่ำตัวหนึ่งอยู่น้ำอาจารย์ว่าปีนะครับเพิ่นมาคุ้มเบา เจ้าของเลยว่ามีนะครับชุดนี้เล่นตั้งแต่ 3-4 เดือนเล่นแล้ว น้องหวานเจี๊ยบนะครับ แต่ว่าคนละพอเป็นพออ้างนะครับ แต่ว่าลูกสายจวดนี่ก็มีอ้างนะครับพอมันอ้างเดียว แต่ว่าลูกอ่ะได้ยิน อาจารย์เนี่ยว่าอ้างหา สายเขานะครับบ่รู้ตัดหอดใสนะครับเนาะ บ่หัวมันตัดหอดใส อ่ะครับ สำหรับคนพร้อมโอนนะครับที่ผมบอลง ที่ผมบอบอกผู้นั้นผู้นี้ว่ามีมื้อนั้นมื้อนี้เด้อนี่คืออย่างไรเห็นพร้อมกันนะครับสำหรับคนพร้อมโอนนะครับบ่เป็นพร้อมจอง นะครับให้โอนก่อนก็คือได้นะครับผมเอาเด้อเดี๋ยวมื้อนั้นมื้อนี้โอนเงินบ่ต้องโทรมาครับ เสียเวลาผู้อื่นผมจะขายให้ครับมื้อนั้นเดี๋ยวรอเอาเดี๋ยวรอชุดรุ่นนะครับเนาะ มันก็สิออกมาเรื่อยๆอยู่ดอก เอาครับผมตามนั้นครับเดี๋ยวเมื่อวานนี้ผมไป เอานกไม้ไปเช็คนะครับนกไม้เขามาหาตัวร่วมมือนี้น้ำนะครับหาตัว มือนี้เมื่อกี้ก็ เราโทรมาให้ไปเช็คเอานกนะครับเช็คเอานกแล้วผมส่งคืนแล้ว แล้วก็ของเก่าที่ไอ้หมูเฟียนโทรเอามาเนี่ยก็3ตัว ของไอ้แล้ว2ตัวนะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็จะออกไปเช็คกันนะครับว่าเป็นยังไง เป็นนกต่อนะครับตอนนี้เป็นนกต่อ ออกจากไอ้แล้วเนี่ยคือเป็นนกต่อแล้ว เพราะว่าบอเจนแล้วเอาขึ้นมาให้นะครับผู้ฝึกเบอร์แลมโบ้นะครับเนาะฝึกเบอร์แลมโบ้ เมื่อวานนี่ผมไปผมลืมไม้ไว้เหลียดครับย่ามมือแรงก็เลยพอดีครับ บักพริกหวานสินอนอยู่หันพี่น้องพริกหวานสินอนอยู่หัน งั้นมันคืนสิจับออกจาก ประมาณ ผมเสียวเข่าประมาณ3 โมงนะครับเอาเข่ากงนกแม่ แล้วก็ผมเสียวออกประมาณจะ4 โมงแรงนะครับ บ่าย 3บ่าย 4ผมจะออกบ่ให้นอนน้ำกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมจกออกประมาณ4 โมง ผมก็เล่นแลนขึ้นไปเอาไม้ไว้เลดครับก็ได้มาคลิปนึงครับผมหานาที ครับตามนั้นครับเดี๋ยวผมลงคลิปให้เบิ่งนะครับเอาลากันไปสักนี้ครับอีสานลานดินครับขอบคุณหลายๆครับ พี่กวนพาเมียเขาหั่งครับ ให้โอกาสคุณนี้แล้ว โอ้ยออกกำลังคือหวานครับ เตรียมเพื่อน โอ้7 นาทีสมบูรณ์นี่ โอ้โอ้โอ้ของพริกหวาน ของเจ้าของของเจ้าของหยุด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 บ่วงก็หลายอัน เต็มนิ้วห่วงบังหมัด
โอ้สิเด็ด งามตัวละ ปลางามครับ โอ้ยอีได้ใส่ไม้อีกโดนเติบอยู่นี่ กำมาจากกรงผสมครับ <laughs> กำออกจากกรงผสมนอนเดียวยังขึ้นครับ บ่ให้นอนน้ำตัวเมีย ห้อยผมกำหย่อๆอยู่ <laughs> กำปุ๊บห้อยขาปั๊บออกมาต่อปุ๊บเลย ซ้ำพอมันเหรอครับซ้ำหวานเย็นเหรอครับ ตามนั้นครับผม